ก็ขอเจริญสุข ขอเจริญพร มาถึงบรรดาท่านสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ทุกฝ่ายทุกท่านด้วยกัน วาระโอกาสวันนี้เป็นวัน เข้าพรรษา ซึ่งถือกันว่าเป็นฤดูกาล ทำบุญใหญ่ ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ท่านผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาล ทั้งสามหน่วยงานได้จัดพิธี หล่อเทียนพรรษามาถวาย อย่างพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน เมื่อเป็นดังนั้น หน่วยงานตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล และผู้อำนวยการโรงเรียนได้มีจิตศรัทธา จัดให้มีการถวายเทียนแม้ว่าปีนี้ จัดงานใหญ่ไม่ได้ โดยเหตุบ้านเมืองไม่ปกติ แต่ก็ยังมีศรัทธานำทั้งต้นเทียนทั้งจตุปัจจัย มาถวายกันทุกๆหน่วยงาน ก็ต้องอนุโมทนาสาธุการ ทางผู้ใหญ่บ้าน ทางองค์การบริหารส่วนตำบล ทางเทศบาลตำบล ทางผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆพร้อมยังมีคณะญาติโยมได้มีจิตศรัทธา นำเทียนมาถวายเป็นหลาย หลายกิโล เทียนมาถวายเป็นหลายกิโลเป็นเทียนแท่งเล็กๆว่า ให้จุดตลอดฤดูกาลพรรษาในการไหว้พระเช้าเย็น ยังมีญาติโยม อีกส่วนหนึ่ง ได้มาตักบาตรทำบุญ มาถือศีลฟังธรรม ไหว้พระสวดมนต์กันตาม เหตุปัจจัยที่พอทำได้ เรียกว่านั่งห่างๆกัน แล้วก็สวดมนต์ไป กรวดน้ำแผ่เมตตาไป ในการเข้าพรรษายุกาล ของพระคุณเจ้าในสมัยแต่โบราณ ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ให้เข้าพรรษายุกาล เมื่อเป็นอย่างนั้นพอถึงฤดูกาล ฤดูฝนเนี่ย พวก เดรัจฉี พวกนิครนต่างๆ หรือว่าพวกสัญญาสีต่างๆเนี่ย ก็เข้าพรรษากัน ส่วนพระภิกษุสงฆ์เรายังไม่มีบัญญัติให้เข้าพรรษาก็เที่ยวทั่วไป พอเที่ยวทั่วไปก็ลำบาก หลายสิ่งหลายประการ เหตุที่บัญญัติให้เข้าพรรษา ข้อใหญ่ก็คือข้อที่หนึ่ง พระอยู่ไม่เป็นที่ โยมต้องทำไร่ทำนา ช่วงฝนตกใหญ่ ทำไร่ทำนาแล้วก็ทำ ต้องไปเลี้ยงพระก่อนตอนเช้า ต้องไปเลี้ยงพระวันนี้พระ อยู่ที่บริเวณวัดทางสาย ก็ทำกับข้าวทำอาหารมาถวาย พอพรุ่งนี้นำมาถวายอีกอ้าวพระย้ายไปอยู่วัดถ้ำคีรีวงศ์โน่น พอมะรืนทำไปวัดถ้ำคีรีวงศ์พระก็ย้ายไปอยู่วัดหนองระแวงโน่นย้ายไปหนีไป โยมก็เลยบ่นกัน ว่ากันว่าทำไมพระคุณเจ้า ในพรรษาต้องยุ่งยากลำบากด้วยการเดินทาง น้ำก็ ขังต้องอ้อมไปอ้อมมาหาพระไม่เจอก็บ่นกันขึ้นมา อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองพระ เวลาไปไปมามานะ ก็เหยียบย่ำคันนา เขาหักคันนาเขาแตกชาวบ้านก็โพลธนา มีโยมบางคนบอกว่าพระอายุมากแล้วจะไปเหยียบคันนาชาวบ้านพังได้ยังไง เขาจะไม่รู้เลยว่าเหยียบคันนาแล้วจะพัง อาตมาเป็นพยานอาตมาไปองค์เดียวแหละ ไปองค์เดียวเลยที่เชียงใหม่คันนาเขาเพิ่งทำเมื่อวาน คันนาเพิ่งทำเมื่อวานเอาไปวันนี้เหยียบบืดเดียวคันนาหักเลย หักคาขาเลยคันนา แล้วตกลงว่าโอ้เข้าใจคันนามันเพิ่งพอกเมื่อวานใช่ไหมพระไปห้าร้อยองค์อ่ะคิดดูสิเพิ่งพอกเมื่อวานวันนี้ไปห้าร้อยองค์คันนาไม่เหลือเลยหมด หมดเรียบร้อยเลยนะนี่เรื่องจริงโยมอาตมาไปองค์เดียวคันนายังหักขาขาเลยนะไปองค์เดียวแท้ๆว่าเขาทำเพิ่งทำเมื่อวานมันยังนิ่มอยู่ แล้วข้อที่สาม พระสงฆ์เวลาไม่ได้อยู่ร่วมกันแยกกันอยู่ มาแยกกันอยู่ต่างองค์ก็ต่างเดินต่างองค์ก็ต่างไปวัดปฏิบัติก็ผิดแผกแตกต่างกันไม่เหมือนกันสักองค์เลย องค์นั้นทำอย่างนั้นองค์นี้ทำอย่างนี้องค์นั้นทำอย่างโน้น ก็เลยตกลงว่าต้องมาฤดูกาลจำพรรษา มาอยู่ร่วมกันเพื่อจะได้พัฒนาธรรมวินัยให้มีลักษณะการประพฤติปฏิบัติที่เหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกัน พระเถระทั้งหลายก็จะสอนว่า ธรรมเป็นอย่างนั้นวินัยเป็นอย่างนั้นเธอควรปฏิบัติอย่างนั้น เมื่อสอนว่าธรรมเป็นอย่างนั้นวินัยเป็นอย่างนั้นควรปฏิบัติอย่างนั้นแล้ว พวกภิกษุใหม่ทั้งหลายก็เอาเป็นแบบ เอาเป็นแบบคือปฏิบัติตามพระเถระทั้งหลายที่ท่านได้บอกได้สอนได้แนะได้นำ ชาวประชาทั้งหลายเลี้ยงพระง่ายเพราะว่าพระ อยู่เป็นที่เป็นทาง อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งรู้ว่าพรุ่งนี้ไปจะมีพระกี่องค์อยู่ที่นั่นที่นี่ก็ได้จัดพระทหารไปถูกได้ไปอังคาสตามกำหนดกฎเกณฑ์ตามเวลาที่กำหนดไว้ พระภิกษุทั้งหลายไม่จรจาริกในขณะฤดูการทำนา พวกคันไร่คันนาของชาวบ้านก็ไม่แตกหักเสียหาย พระสงฆ์ทั้งหลายได้จำพรรษายุการอยู่ร่วมกัน ได้มีเรียกว่ามีฉันทะเป็นอันเดียวกันมีกิจวัตรคล้ายกันได้รับคำสอนคำชี้แนะคำตักเตือนคำบอกจากภิกษุทั้งหลายผู้คงแก่เรียนผู้เป็นพหูสูตรผู้เป็นมหาเถระ การประพฤติปฏิบัติก็ ถูกต้อง ถูกตรงตามพระธรรมวินัยนี้เรียกว่าเข้าพรรษายุการ เข้าพรรษายุการของพระภิกษุก็จะได้ศึกษา เล่าเรียนถึงพระธรรมวินัย อยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะได้รู้จักมักคุ้นกัน องค์นั้นชื่ออะไรองค์นี้ชื่ออะไร ได้มีธรรมเนียมการรู้จัก เคารพ รู้จักการนอบน้อมต่อพระเถระผู้ใหญ่ รู้จักธรรมเนียมว่าธรรมเนียมแต่ละอย่างปรงอาบัติทำอย่างไรเทศนาบัตินั้นทำอย่างไรให้ศีลทำอย่างไรเทศนาธรรมทำอย่างไร แล้วก็การปฏิบัติตัวเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นทำอย่างไรพระก็จะได้รู้ ได้เข้าใจ ในวิธีปฏิบัติของตนของตนเรียกว่าอยู่พรรษาสองพรรษาสามพรรษาสี่พรรษาห้าพรรษาก็จะรู้ทั่วถึงธรรมวินัย หนึ่งถึงห้าเนี่ยเป็นพระนวกะ พอพ้นห้าไปแล้วเรียกว่าเป็นมัชฌิมะ พอถึงสิบพรรษาเรียกว่าเถระ พอถึงยี่สิบพรรษาเรียกว่าพระมหาเถระ อันเป็นผู้จะดูแลปกครองพระเณรทั้งหมดได้ ดูแลอุบาสกบาสิกาทั้งหลายทั้งปวงได้ การเข้าพรรษายุการของพระมีประโยชน์ดังนี้ แล้วการเข้าพรรษายุการของโยมล่ะมีอะไรบ้าง การเข้าพรรษายุการของโยมในสมัยแต่โบราณที่บวชมา ก็ได้ยินว่า ชาวประชาทั้งหลายสมาทานงดเหล้าเข้าพรรษา งดเหล้าเข้าพรรษาสมาทานว่าตลอดพรรษาสามเดือนนี้จะไม่แตะต้องสุรายาเมาเลย มีเพื่อนพระรูปหนึ่งพอถึงเข้าพรรษาก็สมาทานอดบุหรี่ทุกปีเลย พอเข้าพรรษาแกก็อดบุหรี่แล้วก็ โน่นแหละออกพรรษาจึงไปสูบ พออดไปได้ประมาณแปดวันแปดวันเนี่ยที่หน้าแกเนี่ยน้ำเหลืองไหล น้ำเหลืองไหลออกมาที่หน้าเหลืองต้องเอาสำลีเช็ดอยู่ตลอดเวลาแล้วว่าผีมันตายอดตายอยาก ผีตายอดตายอยากมันไม่ได้กิน ไม่ได้กินเชื้อเสพติดแล้วมันก็ออกมาเป็นน้ำเหลืองที่หน้าน้ำเหลืองไหลตลอดเวลาต้องเช็ดน้ำเหลืองออกเรียกว่าผีตายอดตายอยากมันสิงสู่อยู่ในร่างกายคอยมา เรียกว่าคอยมาสูบกินสิ่งที่เป็นสิ่งเสพติดต่างๆแต่แกก็สมาทานทุกปีพอเข้าพรรษาก็สมาทาน พอเข้าพรรษาก็สมาทานแล้วก็ทำได้ตามที่สมาทานไว้ นั้นญาติโยมก็เหมือนกันเราก็สมาทานมีโยมคนหนึ่งนะชื่อโยมเล็กสมาทานตักบาตรตลอดพรรษานะ ตักบาตรตลอดพรรษานะ วันหนึ่งก็ตักบาตรไปตักไม่ได้หมากัด หมากัดตักไม่ได้โทรศัพท์มาหาอาตมาบอกว่าฉันตักบาตรไม่ได้แล้วหมากัดบอกไม่ได้โยมสมาทานแล้ว ข้างบ้านมีซาเล้งไหมบอกมีโทรไปเลยไปเอาซาเล้งมาอุ้มไปไปตักบาตรที่วัดตามไปตักบาตรที่วัดเลยตกลงว่ายังตักได้ตลอดพรรษาดังนี้เป็นต้น เรียกว่าสมาทานตักบาตรตลอดพรรษา บางญาติบางโยมก็สมาทาน ศีลห้าตลอดพรรษาพรรษา บางท่านแก่กล้าขึ้นมาด้วยตบะก็สมาทานศีลแปดตลอดพรรษา บางท่านไม่ไม่อาจไม่สามารถก็แค่สมาทานว่าจะนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาพระเฉพาะวันพระตลอดพรรษา บางท่านก็สมาทานว่าจะทำวัดไหว้พระสวดมนต์ในวันพระตลอดพรรษา บางท่านก็สมาทานว่าจะไหว้พระตลอดพรรษายุกาลอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่า สมาทานการเข้าพรรษาแบบโยม ทีนี้สมาทานเข้าพรรษาอีกอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าสมาทานเข้าพรรษาแบบวิพิสดาร สมาทานเข้าพรรษาแบบพิสดารทำยังไง อธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้า ขอสมาทานเข้าพรรษา งด งดการด่าว่าตลอดพรรษาสามเดือน อันนี้ไม่ง่ายเหมือนกันนะงดการด่ากันว่าตลอดพรรษาสามเดือนโอ้โหมันจะจุกจุกอกแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะไม่ให้ด่าไม่ให้ว่าตลอดพรรษาสามเดือนนี้อกระเบิดก่อนออกพรรษาสามวันอกระเบิดตายซะก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะนั้นก็นี่เรียกว่าข้าพเจ้าขอสมาทานเข้าอยู่จำพรรษางดซึ่งการด่าว่าตลอดพรรษาสามเดือน อีกคนก็สมาทานวิจิตรพิสดารมากกว่านั้นอีกข้าพเจ้าขอสมาทานเข้าอยู่จำพรรษางดการเล่นหวยตลอดพรรษาสามเดือนโอ้ตั้งสามเดือนกี่งวดละหลวงพ่อหลายงวดเหมือนกันนะไม่เป็นไรก็อดเอาไว้ออกพรรษาค่อยว่ากัน ว่า ตั้งตบะพิเศษขึ้นมา งดการด่าว่างดการเล่นหวยงดการดื่มสุรางดสิ่งที่เป็นบาปเป็นเวรต่างๆตลอดพรรษาสามเดือนก็สามารถที่จะทำได้ ทำแล้วก็เป็นตบะเป็นตบะเรียกว่าของพระท่านบอกว่าสมาทานทุตังคะคือสมาทานธุดงค์เป็นการขูดขูดเกลา ขูดเกลาความเรียกว่าความเคยชินของตัวขูดเกลาความที่จิตมันเป็นบาปเป็นอกุศลให้หมดไปสิ้นไปโดยเร็วเร็วกว่าปกติถ้าปฏิบัติธรรมดามันขูดน้อยเกลาน้อย มันก็มีขี้ตะไคร่มากมีกิเลสเยอะ พอมาขูดเกลาด้วยธุดงค์ธุตังคะก็คือขูดเกลาอันอย่างรุนแรงก็หมดไปสิ้นไปไวๆ หมดไปไวสิ้นไปไวนี่เรียกว่าสมาทานเหนือกว่าปกติ คำสมาทานทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละถ้าเราทำได้ตามอธิษฐานจิตแล้ว ทำได้ตามที่เรามุ่งหวังตั้งใจไว้แล้ว ลำดับต่อไปเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เราอธิษฐานจิตปุ๊บเดียวเท่านั้นแหละความช่วยเหลือก็พุ่งเข้ามาอย่างว่องไวเลยเพราะว่าเราได้สร้างตบะไว้ตามควรแล้วนั่นเอง ตบะคือส่วนแห่งบุญที่เราเคยสร้างเคยทำเอาไว้ เราได้สั่งสมบุญญาธิการไว้เราได้สร้างบุญบารมีไว้และทำได้ตามตั้งจิตอธิษฐานแล้ว เราก็สามารถที่จะเรียกร้องเอาบุญบารมีเหล่านั้นมาใช้มาประคับประคองชีวิตของเราให้มีความรุ่งเรืองเจริญได้ ดังนั้นการที่เข้าพรรษายุการของพระก็ดีเข้าพรรษายุการของโยมก็ดีก็อธิษฐานจิตข้อใดข้อหนึ่งแล้วได้ทำตบะนั้นให้แจ่มแจ้งบริบูรณ์ทำตบะนั้นให้เรียกว่าสำเร็จเสร็จดังมุ่งหวังตั้งปรารถนา เมื่อเราอธิษฐานจิตแล้วทำตามนั้นได้เรียกว่าเรามีตบะ เรามีตบะทำได้แล้วก็เกิดความสุขกายสบายจิตเป็นบุญญาราศีติดกายติดใจของเราไปพบหนึ่งชาติหนึ่งอันนี้เรียกว่าเราเกิดขึ้นมาเป็นชาวพุทธแล้ว พบพระพุทธศาสนา ได้สดับรับฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว มีกิจและ วัต ระต่างๆที่เราควรจัดควรทำควรปฏิบัติก็จัดไปทำไปปฏิบัติไป ในช่วงปัจจุบันบ้านเมืองไม่ปกติ บ้านเมืองให้จำพรรษาให้ล็อกดาวน์ทุกคนให้อยู่กับบ้านเราก็ดีแล้วจำพรรษาล็อกดาวน์ให้อยู่กับบ้าน เมื่อก่อนมีโยมนั่นแหละอยู่ข้างๆวัดนี่แหละมาบ่นก็อาตมาบอกว่า ลูกหลานไม่มาหาเลยอยู่คนเดียว แล้วบอกว่าโยมพระพุทธเจ้าให้อยู่ในที่แบบไหนล่ะ เขาบอกให้อยู่ในที่สงัด แล้วโยมตอนนี้สงัดไหมสงัด สงัดไหมโยมสงัดสงัดแล้วจะไม่ดีได้ยังไงโยมมีบุญแล้วไม่มีใครมารบมากวนเงินก็มีใช้มะพร้าวก็มีขายโยมก็สวดมนต์ภาวนาไปแล้วไม่ต้องไปคิดกังวลเรื่องอะไรนะแต่เราตราบใดเรายังมีชีวิตอยู่เราก็สั่งสมบุญของเราไปใครจะมาไม่มานั่นมาเรื่องของเขาส่วนเราก็สั่งสมบุญญาธิการไปบ้านเราก็สงบดีสงัดดีเงินทองก็มีใช้โยมจะไปต้องกลุ้มอะไรวันพระก็มาวัดกันสนทนาปราศัยกันแล้วกลับไปก็สวดมนต์ภาวนาไปตามเรื่องตามราวของเราก็คิดได้คิดได้ก็ทำไปทำไปก็ มีความชุ่มชื่นเบิกบานดูหน้าเมื่อไหร่ก็ผ่องใสเบิกบานอันนี้เรียกว่าคิดเป็นทำเป็น พอคิดเป็นทำเป็นแล้วเนี่ยการสั่งสมอะไรต่างๆมันก็ทำได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนา นั่นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแก่ท่านทั้งหลายว่าการที่เราได้เกิดขึ้นมา เป็นมนุษย์ การที่เราได้พบพระพุทธศาสนา การที่เราได้มาสั่งสมบุญญาธิการของเราเนี่ยนะตั้งแต่นี่แหละท่านผู้ใหญ่บ้าน ก็ให้ลูกบ้านช่วยกันหล่อเทียน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลก็ชักชวนพนักงาน ในองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อเทียน ท่านนายกเทศบาล ก็ชักชวน นายกเทศมนตรีเทศบาลก็ชักชวน กันหล่อเทียนแม้นผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆก็พากันหล่อเทียนแล้วนำเทียนเข้ามาถวายทุกสายพร้อมด้วยจตุปัจจัยทุกๆสายก็นำจตุปัจจัยค่าน้ำค่าไฟมาถวายเนี่ย พร้อมด้วยประชาชนบางคนก็บางท่านจากเลี่ยงเลี่ยงเชียง เพียงเพื่อพุทธศาสตร์ก็ส่งเทียนมาถวายตั้งหลายกิโล เรียกว่าทุกๆคนก็คิดคิดเป็นห่วงพระ คิดเป็นห่วงพระศาสนา คิดเป็นห่วงบุญญาธิการของตนว่าเรายังมีบุญบุญญาธิการน้อย เราจะสั่งสมบุญญาธิการของเราให้มาก เรายังมีวาสนาบารมีน้อย เราจะสั่งสมวาสนาบารมีของเราให้มาก เรามีบุญน้อย เราจะทำบุญของเราให้มากถ้าคิดได้ดังนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้บอกว่าปมาโทมัจจุโนปะทางความประมาทเป็นทางของความตาย อาปมาโทอมตังปะทางความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย คือไม่ตายจากคุณความดีนั่นเองไม่ตายจากบุญกุศลไม่ตายจากวาสนาบารมีแต่คนบางคนยังมีชีวิตอยู่แต่ตายจากคุณความดีซะแล้ว คุณความดีตายไปหมดแล้ว วาสนาบารมีก็ตายไปจากจิตจากใจไม่คิดสร้างบุญไม่คิดสร้างวาสนาไม่คิดสร้างบารมีของตนเองเลยนั่นเรียกว่าปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางของความตายตายไปจากคุณงามความดีตายจากวาสนาบารมีตายจากบุญกุศลแต่อปมาโทมัจจุโนปะทังความไม่ประมาทเป็นความไม่ตายก็คือสั่งสมบุญบารมีตลอดสร้างบุญญาธิการไว้ให้มาก สร้างแต่เรียกว่าวาสนา สั่งสมบุญญาธิการของตนไว้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ภพหนึ่งชาติหนึ่งภพนี้ชาตินี้เกิดมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน เกิดมาก็ใหญ่เป็นกำนันเป็นผู้ว่าเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นต้น เทศบาลหรือว่าอบต.ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเป็นลำดับเป็นผู้บริหารส่วนจังหวัดขึ้นไปเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นไปเพราะอะไรเพราะเกิดมาภพหนึ่งชาติหนึ่งนั้นเราได้มาสั่งสมบุญญาธิการยิ่งเราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้นำ เราเป็นหัวหน้าผู้นำเนี่ยชักไปทางดีก็ดีกันทั้งหมู่บ้านดีทั้งตำบลดีทั้งอำเภอถ้าชักผิดก็ผิดทั้งหมู่บ้านผิดทั้งตำบลผิดทั้งอำเภอเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ใหญ่หัวหน้าหรือผู้นำนี่แหละเป็นตัวการสำคัญจะให้บ้านเมืองเจริญก็ได้ ให้บ้านเมืองล่มจมวิบัติก็ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการ นั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสะกิดใจแก่ท่านทั้งหลายว่าการที่เรามีจิตศรัทธาน้อมนำมาแล้วซึ่งการทำบุญทานการกุศล น้อมนำมาแล้วซึ่งการไหว้พระสวดมนต์น้อมนำมาแล้วซึ่งการถือศีลห้าศีลแปด น้อมนำมาแล้วซึ่งการเรียกว่าทำบุญบริจาคทานอันใดอันหนึ่งก็ชื่อว่าเรารักตัว เรารักตัวก็ควรให้กลัวบาปสร้างบุญ ถ้ารักตัวกลัวบาปสร้างบุญแล้วบุญก็จะหนุนชีวิตให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มีความก้าวหน้ามีแต่ความสุขสมบัติยศศักดิ์สมบัติและบริวารสมบัติเข้ามาห้อมล้อมกายห้อมล้อมใจของตนอยู่ในช่วงในชาตินี้ มีเรียกว่าสุขสมบัติ มี โภคาสมบัติมียศศักดิ์สมบัติมีบริวารสมบัติแล้วตายจากโลกนี้ไปแล้วยังได้ทิพยสมบัติ มีทิพยสมบัติแล้วยังได้มรรคผลนิพพานสมบัติอันเป็นสมบัติที่สูงส่งยิ่งยวดแล้วของมนุษย์นั้นก็ขอ ขออนุโมทนาสาธุการ ในบุญวาสนาบารมีคุณความดีต่างๆของท่านผู้ใหญ่บ้าน ลูกบ้านและบริวาร ขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลบารมีของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมด้วย พนักงานและบริวาร อนุโมทนาสาธุการแก่ท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลพร้อมด้วยบริวาร อนุโมทนาสาธุการแก่คณะญาติโยมทุกฝ่ายทั้งที่กรุงเทพและที่มาทำบุญณสถานที่นี้หรือที่โอนเงินมาทำบุญจากนนทบุรีก็ขออนุโมทนาสาธุการในบุญวาสนาบารมีคุณความดีที่ท่านทั้งหลายได้พากันสร้างพากันทำแล้ว ขออำนาจบุญบารมีของพระพุทธานุภาพ อำนาจบุญบารมีของพระธรรมานุภาพ อำนาจบุญบารมีของพระสังฆานุภาพอำนาจบุญบารมีคุณความดีจงทุกสิ่งทุกประการเพึงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอภิบาลท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่านพร้อมด้วยลูกบ้านและบริวาร มาปกปักรักษาคุ้มครองท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนักงานและบริวาร มาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองทั้งในท่านนายกเทศมนตรีพนักงานและบริวารมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองคณะญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทุกฝ่ายทุกท่านด้วยกัน ให้เป็นผู้ปราศจากซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงสัพพทุนิมิตอันชั่วร้ายทั้งหลายของท่านจงอันตรธานหายไป ขอท่านทั้งหลายพึงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ให้มีอายุยืนยาวนาน มีวรรณะผ่องใส มีพละกำลังดีให้มีความสุขกายรับแต่ความสบายใจ มีเงินทองใช้ตามปรารถนา ให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อ ขอท่านทั้งหลายพึงเป็นผู้มีศีลดีมีสมาธิดีมีปัญญาดีทุกขณะจิตทุกขณะอารมณ์ดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้และแก้ปัญหาต่างๆกันได้ง่ายๆในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อได้การจงทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ ตั้งใจว่าตาม บุญใด กุศลใด ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขออุทิศบุญนั้น กุศลนั้น ให้แก่ โคโรนาไวรัส โควิด สิบเก้า และผู้พามา ได้รับ ส่วนบุญกุศลแล้ว ให้ไปผุดไปเกิด ในที่อันควรของตน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป บุญใด กุศลใดที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขอให้ข้าพเจ้า มีศีลดี มีสมาธิดี มีปัญญาดี ทุกขณะจิต ทุกขณะอารมณ์ ดับทุกข์ได้ ดับทุกข์ได้ และแก้ปัญหาได้ง่ายๆในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเถิด บุญใดกุศลใด ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขออุทิศบุญนั้น กุศลนั้น ให้แก่ญาติ ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติ ของข้าพเจ้า ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ขอให้ญาติทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด บุญใด กุศลใด ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขออุทิศบุญนั้น กุศลนั้น ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ของข้าพเจ้า จงอนุโมทนา รับเอา ส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมา แล้วอุทิศให้แล้วนี้ ขอจงโปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป อย่ามีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งภพใด ขอให้ข้าพเจ้า ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบุญบารมีของตน ให้พ้นภัยพาน ลุล่วงบ่วงมาร ถึงพระนิพพาน ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเถิด พุทโธอโหสิ ธัมโมอโหสิ สังโฆอโหสิ